สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโครงการสร้างรายได้จากการใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดกันครับ พิเศษสำหรับคุณนะครับเป็นซิมโปร วี ไอ พี จากบริษัทสัญญาณมือถือค่ายยักษ์ใหญ่สีแดงในประเทศไทยครับ เรามาดูกันครับว่าคุณสมบัติพิเศษของซิมโปร วี ไอ พี เป็นแบบไหนบ้างครับ เน็ตสะดุดเน็ตหมุนเน็ตหมดซิมโปร วี ไอ พี เราเอาอยู่เล่นไม่อั้นโทรไม่อั้น สปีดสูงสุดโทรฟรีทุกเครือข่ายครับ โปรนี้ใช้ได้ยาวๆ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปีเต็มเพียง สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท วันละ หก บาท คุ้มค่ามากๆครับกับโปรนี้ สามารถดูหนังฟังเพลง เล่นเกม ดู YouTube เชียร์บอล ดูซีรีส์ ไม่มีสะดุดโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนได้ไม่จำกัด ฟรีค่าซิม ค่าลงทะเบียน ซิมเป็นระบบเติมเงินไม่ติดสัญญาใดๆ เมื่อใช้ครบ หนึ่ง ปีครับ มือถือใครเป็นระบบ สี่จี สามารถเล่นความเร็วสูงสุดได้ตั้งแต่ สี่ถึงสามร้อย เมกะบิต per sec มือถือใครเป็นระบบ ห้าจี เล่นความเร็วสูงสุดได้ สี่ถึงหนึ่งพัน เมกะบิต per sec นะครับ อยากประหยัดอยากใช้ซิมโปรวี
สวัสดีครับวันนี้
ไอ พีต้องทำยังไง
อ้าวจับเงินนี่ครับมหาเศรษฐีวันนี้เรามาลงทะเบียนกันนะครับ
ได้ประหยัดแล้วยังสามารถสร้างรายได้สนใจไหมครับแค่ชวนเพื่อนมาประหยัดค่าเน็ตค่าโทร
อ่าหนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรลูก
แล้วมีรายได้กันเถอะ
อ้าววันนี้เศรษฐีนะครับมาลงทะเบียนนะครับ
กับบริษัทท็อปอัพทริสพร้อมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มไอจีเอสกันครับ
วันนี้เรามาลงทะเบียนนะครับอ่าเราก็จะไปขึ้นรับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้อีก สอง เอ็กซ์ แอล จบแล้วนะครับ จบ Sapphire แล้วนะครับ เตรียมถ่ายรูปสวยๆเลยนะ หนูหนูตาถ่ายรูปสวยๆเลยนะลูก ถ่ายรูปสวยๆนะส่งชื่อนะครับ รับตำแหน่ง Sapphire นะครับ โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยวิไลนะครับ วิไลสมุทรปราการนะครับ โดยทีมงานของโค้ชธีรวัฒน์นะครับ โค้ชวิเชียรนะครับ โอเคนะครับ ลุยสุดๆเลยนะครับสวัสดีครับ